ตลาดกลาง เอส เอ็ม อี มีธุรกิจที่น่าสนใจมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ธุรกิจดีๆ แบบนี้ทำได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็รวยได้ไม่ยากเช่นกันครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่บอกว่าถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยตายยาก เพราะว่าเป็นธุรกิจอาหารครับ ยังไงก็ต้องซื้อต้องทานกันอยู่แล้วนะครับ ผมกำลังพูดถึงธุรกิจรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิก ใครอยากจะได้เป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้ สามารถทำได้ครับ ถ้ามีพื้นที่มีชุมชนอยู่แล้วนะครับ เราจะพูดคุยกับคุณอภิวิทย์บุญส่งกิจเจ้าของกิจการมาเองครับ สวัสดีครับคุณอภิวิทย์
ครับสวัสดีครับ
ผมพูดไปเนี่ย
ครับ
พูดไปก็น้ำลายสอไปกลืนน้ำลายตัวเองไปเพราะพี่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวมาให้ผมทานแต่ผมพอจะจินตนาการได้จากที่พี่เล่ามาหลังไมค์
ครับ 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 ครับ
มันน่าอร่อย
ครับผม
จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบนเป็นไงครับ
เออจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนเนี่ยเออจะเป็นเออหนังหมูพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว นะฮะ
สูตรนี้มาจากไหน
ก็คือเป็นของครอบครัวครับ
แสดงว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ครับทำมาก่อน เออสามสิบสี่สิบปีแล้วครับ
นี่ถ้าไปกระทุ่มแบนคนกระทุ่มแบนรู้จัก
รู้จักครับ
ฮะ
ฮะ
ว่าเป็นว่าเป็นร้านดังมาแต่ก่อน
ครับผม
นะฮะแล้วคิดยังไงถึงมาพัฒนาทำเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมา
ครับ เออก็คือไปอบรมนะฮะอบรมกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ฮะ อ๋อฮะ
นะฮะพออบรมเสร็จเราก็จะมีความรู้
ครับ
ว่าเราจะเอ่อขยายธุรกิจเรายังไงนะฮะเราก็หาจุดเด่นมองหาว่าเอ่อก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ย
ครับ
มีจุดเด่นอยู่ที่ไหนมีเอกลักษณ์อะไร
สุดท้ายก็ได้มาเป็น
สุดใช่ครับ
หนังหมูเนี่ยแหละ
นะฮะแล้วเราก็เอ่อมาพัฒนาตัวหนังหมูพะโล้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำเป็นผงซุปก๋วยเตี๋ยวเป็นซอง
อืม
ให้ง่ายๆต่อ
ฮะ
คนอื่นเอาไปทำต่อได้นะครับ
ก็คือใครซื้อแฟรนไชส์ไปสามารถเอาผงนี้ต้มน้ำซุปได้เลย
ใช่ครับครับ
มีกี่ไซส์ให้เลือกลงทุน
จะมีสามแบบครับสามรูปแบบ
ครับ ฮะ
อ่ารูปแบบที่หนึ่งก็คือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ครับอันนี้ได้แค่ไหนได้อะไรไปบ้าง
นะครับ เอ่อก็จะมีรถเข็นป้ายโลโก้หม้อก๋วยเตี๋ยวเตาแก๊สพร้อมสายหัวเร่ง
ครับ ครับ
ชามช้อนตะเกียบเหยือกน้ำผงพริก
อ่า
และอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นชุดกลางนะฮะ
ครับ
ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่านี่มีอะไรเพิ่มมาครับ
เมนูจะหลากหลาย มีก๋วยเตี๋ยวหมูแห้งน้ำต้มยำก๋วยเตี๋ยวทะเล
ครับ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นข้าวซี่โครงหมูตุ๋นเย็นตาโฟจะเมนูจะเยอะขึ้นละ
อืม ครับ
ต้องใช้บุกสักสามคนนะฮะเวลาขายครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดใหญ่
อ่ะอีกอันหนึ่ง
ห้าหมื่นเก้าพัน ครับ
ครับ
จะเป็นร้านเลยทีนี้นะฮะจะมีเพิ่มขึ้นมาคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนไก่ตุ๋นยาจีน
อืมทำมานานหรือยังฮะที่เปิดแฟรนไชส์
เอ่อถ้าเป็นแฟรนไชส์เนี่ยทำปีสี่ห้าครับ
อืม
ปีสี่ห้าครับ
ก็
ก็เกือบสิบปีแล้วฮะก็เออแรกๆก็ยังยังคนยังไม่รู้จัก
feedback เป็นไง ครับ
แต่ตอนเนี้ยสองสามปีมาเนี้ยคนเริ่มรู้จักแล้วครับ
คือถ้าเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยว
รสเด็ดกระทุ่มแบน
ต้มยำน้ำขลุกขลิกใช่ไหมจะป้ายป้ายจะเป็นโลโก้ใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ ก็เป็น ใช่ครับ
กับรสเด็ดกระทุ่มแบน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็ก็รู้เลยว่านี่มาจากพี่แน่นอน
รู้เลยครับใช่ครับ
ครับผมแล้วข้าวของต่างๆพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้
ครับ
เราสามารถ support ให้กับ
ครับ
แฟรนไชส์ของเรานี่
ครับ
ได้คล่องตัวมากแค่ไหนครับ
เอ่อก็คือเราจะส่งผงซุปก๋วยเตี๋ยวให้หนังหมูพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวให้สองอย่างเนี่ยไปควบคุมรสชาติของก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอย่างอื่นของสดพวกหมูผักเส้นพวกเนี้ย ลูกค้าซื้อเองได้เลยตามตลาดใกล้บ้าน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะส่งได้ทั่วประเทศส่งไปทางรถทัวร์แล้วก็ส่งไปบริษัทขนส่ง
ครับ อ่า
ได้หมดครับ
ครับอย่างสมมุติว่าไซส์ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ครับ
เล็กสุดเนี่ยนะฮะเป็นเป็น
ครับ
kiosk ใช่ไหมเป็นรถเข็นใช่ไหม
เป็นรถเข็นครับ
ครับอย่างเงี้ยต่อเดือนกำไรได้สักเท่าไหร่
เออถ้าลูกค้าขายได้เออสักร้อยชาม เพราะว่าต้นต้นทุนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเออสมมุติว่าเราขาย
ครับ
สามสิบ บาท ต้นทุนอยู่อยู่ที่ สิบห้า บาท
ครับ
เราก็กำไรครึ่งต่อครึ่ง ก็คือถ้าเกิดขายเออมันทีนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าค่าเช่าเราด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าต้นทุนของก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ย
อย่างน้อยก็ครึ่งต่อครึ่งแหละเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นมาบริหารจัดการรายจ่าย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ ใช่ ทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากต้นทุนก็คือค่าเช่าค่าน้ำ
ฮะ ครับ
ค่าไฟ ค่าพนักงาน
ครับ
ใช่ไหมฮะร้อยส่วนใหญ่ถ้าเกิดสักร้อยชามเนี่ยก็จะจะ กำไรแล้วครับ
วันหนึ่งนี่ขายได้เกินเกินร้อยไหม
เกินร้อยครับ
เกินร้อย
เออเฉลี่ยเนี่ยถ้าขายเออเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเออร้อยห้าสิบถึงสองร้อยชาม
ฮะครับคุณอภิวิทย์มี
ครับ
case study สักรายไหมทำมาสิบปีเนี่ยมีลูกค้าคนไหนที่แบบประสบความสำเร็จบ้าง
ครับ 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 ก็มีฮะ อย่างลูกค้าที่ประจวบเนี่ยฮะเขาสมัยก่อนเขาเคยทำงานใช่ไหมฮะ
ครับ
กินเงินเดือน แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มาเปิดเอ่อทำทำก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักเลย
คนนั้นนี่เขาเริ่มต้นจากแค่ไหนกี่
ก็ ก็เริ่มต้นจากชุดชุด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ
ครับ
แล้วทุกวันเนี่ยเขาก็ขยายสาขาเอ่อได้ประมาณ สามสี่ สาขาฮะ
อ๋อเขาก็ไปต่อยอดหาลูกค้าหาหาแฟรนไชส์ของเขาต่อ
ซื้อ ไม่เขาเปิดเอง
เปิดเองเลยโอ
เขาเปิดเองโดยโดยที่ว่าให้ให้เอ่อญาติพี่น้องเขาไปคุม
้ ก็คือซื้อซื้อไซส์ซื้อแฟรนไชส์แล้วเพิ่มไปให้ญาติพี่น้อง
นะครับ ใช่ ใช่ซื้อเพิ่มแล้วก็ขยายขยายสาขาในในเขตที่เขาสามารถดูแลได้
ครับ งานประจำเลิกเลย
เลิกเลยแล้วก็สามารถที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้อะครับผม
อืม
ครับ
อ่ะถ้าใครสนใจนะฮะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้อาชีพประจำด้วยสิทธิพิเศษสำหรับใครที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้มีไหมฮะ
ครับ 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 มีครับก็คือ สิบ ท่านแรกนะฮะที่ดูรายการเนี่ยโทรเข้ามาเนี่ยฮะเอ่อจะมีส่วนลดให้
ครับ
สามพัน บาทครับ
อืมนะฮะสิบท่านแรกนะครับโทรเข้ามาในรายการหรือว่าติดต่อมาช่องทางไหน
ฮะ ครับ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์
ได้บ้างครับ ครับ
แปด หนึ่ง เก้าหนึ่ง
ฮะ
ห้า สี่ เก้า แปด ห้า
ฮะ
เป็นเว็บไซต์ก็คือเข้าไปที่ Google ก็พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน
ครับ ครับผม
ก็เจอร้านเลยครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณอภิวิทย์ได้มากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าติดตาม เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยกันต่อครับ